รายการส่องพระบ้านสวัสดีทุกๆท่านครับที่กำลังติดตามรับฟังรับชมรายการของเรา สำหรับวันนี้ นะครับเราก็จะ มาแบ่งปันในเรื่องของ ความรู้นะครับที่สำคัญเกี่ยวกับการดูเนื้อนะครับการดูเนื้อของพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งเรา ก็ได้ สรุปจากแนวทางการดูเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังของอาจารย์ตรียัมปวายนะครับ ก็คือ เป็นแนวทางที่ท่านได้ให้ความรู้กับพวกเราไว้นะครับว่าการที่จะสังเกตนะครับในเรื่องของเนื้อของพระนะครับมีหลัก ที่สำคัญนะครับมีหลักที่สำคัญ อย่างไรบ้างนะครับเราก็ได้ นะครับ สรุปแล้วก็นำมา แบ่งปัน ความรู้ให้กับท่านที่ นิยมนะครับในการศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ลักษณะของเนื้อพระสมเด็จนะครับวัดระฆัง นะฮะท่านอาจารย์ ตรียัมปวายท่านได้พูดถึงนะครับ ในเรื่องของความละเอียดนะครับ ข้อที่หนึ่งคือความ ละเอียด กับความแกร่งนะครับ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนี้จะมีมวลสารซึ่งเป็นปูนขาว นะฮะ เป็นส่วนใหญ่ มีการเกาะตัวกัน แน่น ทำให้เนื้อพระมีความแข็งแกร่ง ครับ แต่ในส่วนที่เป็นความหยาบมีหรือไม่นะครับ ท่านก็บอกไว้ว่า ในส่วนที่เป็นความหยาบมีบ้างนะครับก็คือ เกิดจากการคลุก ของเนื้อพระ ที่ไม่แนบสนิทมากนัก ก็เลยทำให้ มีบางส่วนของผิวเนื้อ มีลักษณะเป็น หย่อมๆนะครับ ลักษณะที่เป็นหย่อมๆ แต่ ในผิว ที่มีความเป็นหย่อมๆนั้นก็มีความนุ่มนวล นะครับ นั่นก็คือเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการรวมกันนะครับระหว่าง ความแกร่ง บวกกับความนุ่มนวลนะครับ อันนี้คือในผิว ของพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เรา จะถ้าเราใช้กล้องส่องดูเราก็จะเห็นนะครับ คือจะมีความแกร่งแต่ไม่กระด้างนะครับแล้วก็ จะมีความละเอียด ที่สำคัญก็คือ เมื่อส่องดูแล้วเนี่ยเราก็จะเกิด รู้สึกถึงเสน่ห์ ในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ลักษณะ อีกข้อที่สอง ที่เราจะ สังเกตนะครับเวลาที่เราจะ ส่องหาพระสมสมเด็จวัดระฆัง โดย สังเกตเนื้อก็คือ ข้อที่สองก็คือความนุ่มนะครับ ท่านอาจารย์ ตรียมประวายท่านได้พูดถึงความนุ่ม ความนุ่มนวลนะครับ นั้นก็เกิด จากการที่เราส่อง ด้วยสายตานะครับประการที่หนึ่งก็คือเราส่องด้วยสายตานี่ครับ ลงกล้องส่องด้วยสายตาดูขยายดูนี่ เราก็จะรู้สึกว่า พระมีความนุ่ม นะครับ รู้สึกได้ ถ้าเราใช้มือสัมผัสที่บริเวณผิวของเนื้อพระเนี่ยฮะเราก็จะรู้สึกว่า พระ ก็มีความนุ่มนั่นก็คือความนุ่มก็จะมีสองอย่างก็คือนุ่มจากการส่องดูด้วยสายตาแล้วรู้สึกได้สอง นุ่ม จากการที่เราได้สัมผัสด้วยมือนะครับ ทีนี้ความนุ่มนวล ความนุ่มนวลนั้นก็คือ จะเป็นบริเวณผิวเนื้อนะครับ คือท่านได้พูดว่าถ้าเป็นภายในเนื้อนี่ เนื้อภายในก็จะแกร่ง พูดง่ายๆก็คือ นุ่มนะครับนุ่มนวลด้านนอก แต่แกร่งในด้านในอ่านั่นก็คือเนื้อภายในจะแกร่งแต่ ผิว ผิวพระ นะครับจะมีความ นุ่มนวลนี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ ที่สำคัญ นะครับเวลาที่เรา ส่องลงเราจะเห็นในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เป็น พระแท้นะครับ ข้อต่อไป ที่เราใช้สังเกตข้อที่สามก็คือ ในเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนัก นะครับ บวกกับความหนึก นะครับ น้ำหนักของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย อาจารย์ท่านได้พูดถึงว่า มันจะมีความถ้าเรา เอาวางไว้บนมือของเราเนี่ยครับ มันจะมีความตึงมือนะครับตึงมือ ในขนาดที่เหมาะ นะครับเหมาะกับปริมาตรขององค์พระนั่นเององค์พระสมเด็จนั่นเองนะครับมันจะมีความตึงมืออยู่ นะครับ มีความตึงมืออยู่ ส่วนใหญ่นะครับถ้า ถ้ามีความเบาหรือมีน้ำหนักน้อยนะครับ ก็มักจะไม่แท้นะครับ แล้วของไม่แท้ที่มีน้ำหนักมากมีไหมมีครับอืม อันนี้เราต้องใช้ ความเชี่ยวชาญนะครับในการส่องบ่อยๆในการศึกษาบ่อยๆทีนี้ไอ้น้ำหนัก หรือความหนึกนี่นะมันก็เกิดจากการ ผสานของ มวลสาร ในส่วนที่เป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำ น้ำมันตังอิ๋วนะครับน้ำอ้อย หรือว่าน้ำมนต์ อ่าก็คือ ส่วนที่เป็นธาตุน้ำนะครับที่ท่านใช้ ผสานนะครับเนื้อพระ ให้มีการจับตัวกันแน่น ก็เกิดความ เหนียว เกิดความนุ่มนะครับแล้วก็ไม่หยาบ อย่างนี้เขาเรียกว่าความหนึก นะครับ เพราะฉะนั้น สองลักษณะนี้เนี่ย ก็ถือว่า เป็นลักษณะที่สำคัญนะครับในการที่จะ พิจารณาในเรื่องของเนื้อพระ อ่าก็คือสองหนอนี่คือน้ำหนักกับความหนึกเนี่ยครับ ต่อไป ที่เราจะใช้สังเกตก็คือข้อที่สี่นะครับ อ่าอันนี้คือเราสรุปจาก ตามความรู้ที่ท่านอาจารย์เตรียมประวายท่านได้ ประพันธ์ไว้นะครับในเรื่องของความซึ้ง บวกกับความฉ่ำความซึ้งบวกกับความฉ่ำนะครับ ทีนี้ความฉ่ำเนี่ย คือลักษณะของเนื้อพระนะครับ ความฉ่ำก็คือลักษณะของเนื้อพระ ที่มีความนุ่มนวล แล้วก็จะมีเงาสว่าง นะครับถ้าเรา ใช้กล้องนะครับส่องดูแล้วเนี่ย ลักษณะของพื้นผิวพระ นะเนื้อพระเนี่ย มันจะมีความนุ่มนวลสายตา แล้วเราก็ถ้าเอียงส่องเราก็จะเห็นเงานะครับเงา สว่าง นะอย่างเงี้ย ท่าน อาจารย์เนี่ยท่านเรียกว่าความฉ่ำ นะครับ ความฉ่ำของพระ สมเด็จ วัดระฆังอ่านะก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ ท่านผู้เชี่ยวชาญหรือเซียนท่านจะใช้พิจารณาในเรื่องของ เนื้อพระว่ามีความแท้หรือไม่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องของความซึ้ง ครับ ความซึ้งเกิดจาก ความชื้นนะครับความชื้น ซึ่ง อยู่ภายในเนื้อพระ นะครับ ความชื้นเนี่ย แต่ต้องได้ ระยะเวลานะครับความชื้น เป็นการรวมตัวกัน ของมวลสารนะครับ เมื่อมวลสารหลายวรรณะหรือหลายสีเนี่ย มารวมตัวกัน แล้วก็ยึดกันแน่น ในระยะเวลาเกินร้อยกว่าปีเนี่ยฮะ มันก็จะทำให้ มีวรรณะหรือว่ามี ผิวเนื้อพระ นะครับมีทั้งสีมน มีทั้งสีมน อาจจะเป็นการ มวลสารประเภทผงวิเศษนะครับหรือเกสรดอกไม้เนี่ยฮะก็จะมีสีมน ผสมผสานกัน ระหว่างสีมนแล้วก็สีขาวสีขาวนวล อันอาจจะเกิดจาก การประสานกันนะครับระหว่าง ผงกล้วยสุกนะครับผงกล้วย บดประสานกับปูน นะครับ ส่วน สีขาวส่วนหนึ่งก็เป็นแป้งโรยพิมพ์นะฮะแป้งโรยพิมพ์ นะฮะ เพราะฉะนั้นบริเวณผิวเนี่ยนะครับถ้าเราส่องลงไปแบบนี้ เมื่อการประสานกันของเนื้อพระนี่ มันก็ได้ระยะเวลาเนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งหนึ่งก็เรียกว่าความซึ้งนะครับ ถ้าคนที่ได้ส่องได้เห็น นะครับสังเกตพระสมเด็จ เราก็จะเห็นว่า เวลาส่องลงไปเนี่ยมันจะเกิด ความซึ้งตานะครับส่องแล้วก็ไม่ไม่เบื่อ ส่องแล้วก็อยากจะส่องอีกนะฮะก็คือมันมี ท่านเรียกว่า มันมีเสน่ห์ของพระสมเด็จซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับของ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับซึ่งทำให้หลายๆท่านนี่ นะมีความชื่นชอบมีความนิยม ในการที่จะส่อง พระสมเด็จ นะครับส่วนอันนี้ก็คือสี่ข้อซึ่งเป็นข้อที่ สำคัญนะครับ ในการที่เราจะพิจารณาความแท้หรือความเก่าของพระสมเด็จในส่วนที่เกี่ยวกับเนื้อของพระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเช่นเราก็จะต้องพิจารณาประกอบในเรื่องของการแตกลายงานนะครับการลงรักการ ลงทองล่องชาติอะไรก็เป็นลักษณะพิเศษในแต่ละองค์ ซึ่ง ถ้าเรามี นะครับข้อมูลดีๆตรงนั้นเราก็จะนำมานะแบ่งปันข้อมูลให้ท่าน นะครับ ได้ ได้ฟังนะครับได้ศึกษากันนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตาม รับฟังรับชมรายการส่องพระบ้าน หากท่านยังไม่ได้ติดตาม รับชมรับฟังท่านก็สามารถกด Subscribe ติดตามกันได้นะครับ นะครับขอบคุณมากครับ